สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Food for Shrimp นะคะ กับดิฉันดวงริซี่ค่ะ ค่ะกุ้งนะคะก็ถือได้ว่าเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจนะคะ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะคะ มีการส่งออกเป็นระดับต้นๆของประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมีการนำกุ้งนะคะที่ขนาดตลาดไม่ต้องการนะคะ มาแปรรูปนะคะ ซึ่งจะแปรรูปเป็นอะไรกันนั้นนะคะ เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณวราพรนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำกุ้งมาทำอะไรกันค่ะ
ค่ะเราก็จะนำกุ้งนะคะ จะเป็นกุ้งขาวไวนาไมนะคะ จะมาทำกุ้งแห้งอบสมุนไพรนะคะ
ค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ เราก็จะใช้ กุ้งขาวไวนาไมนะคะ 300 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องสมุนไพรนะคะ ก็จะมีตะไคร้ใบเตย ใบมะกรูด และก็ข่านะคะ
ค่ะในส่วนของเครื่องปรุงเราจะใส่อะไรกันบ้างคะ
ค่ะง่ายๆเลยค่ะ ตามที่เราหาได้ง่ายที่สุดนะคะ เราก็จะใช้ พริกไทยนะคะ แล้วก็เกลือแกงค่ะ
ราพรคะอันดับแรกเราจะทำอะไรก่อนดีคะ
ค่ะก็คือจะนำกุ้งกับส่วนผสมมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แต่ว่าจะให้คุณดวงนะคะเป็นลูกมือ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ของดิฉันวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือจะใช้กุ้งนะคะ 300 กรัมนะคะ แล้วก็จะนำเกลือแกงนะคะ
ค่ะ นี่นะคะ
1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ
ใส่ลงไปเลยนะคะ
ค่ะ จากนั้นก็จะใส่พริกไทยนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
ในระหว่างนี้นะคะ คุณดวงเราก็จะเตรียม หม้อสำหรับนึ่งนะคะไว้ เราจะนึ่งทั้งหมด 15 นาทีนะคะ
ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ คุณวราพรคะ เราจะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยไหมคะ
ค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราก็จะวางสมุนไพรนะคะ ลงไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นำมาเลยค่ะ
ใบเตยเนี่ยก็จะช่วยให้มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ
ใบเตยนะคะ ใช่ค่ะ ใบเตยจะเป็นตัวที่ดีมากเลยค่ะ วางลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะวางตะไคร้ลงไปเลยนะคะ ตะไคร้เนี่ยนะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยในการดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็จะ วางไปเลยค่ะ รอบๆ แล้วก็จะตามด้วยข่านะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะนำกุ้งนะคะ ลงไป สุดท้ายนะคะ เราก็จะโรยหน้าด้วยใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะนำไปนึ่งนะคะ คุณดวงคะช่วยจับเวลา 15 นาทีให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ จะทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ จากนั้นเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ
ไปแล้วนะคะ 15 นาทีเรามาดูกันค่ะว่ากุ้งของเราจะสุกหรือยังนะคะ
ค่ะกำลังได้เลยนะคะทีนี้
ค่ะเชิญกล้องมาดูใกล้ๆค่ะ ซึ่งหอมมากเลยนะคะ
ค่ะน่ากินมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เราก็จะเอาไปตากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ คือตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ คือเราจะต้องนำไปตากแดดก่อนนะคะ
ค่ะ
สำหรับแม่บ้านนะคะที่ บางท่านนะคะที่บ้านอาจจะไม่มีไมโครเวฟนะคะ เราก็จะนำไปตากแดดได้นะคะ
ค่ะ ตากเลยนะคะ
ค่ะ
เทเลยนะคะ
ช่วยๆกันนะคะ
ร้อนมากค่ะ
ค่ะ ก็กระจายตัวกุ้งออกนะคะ เพื่อที่จะแดดจะได้แบบทั่วถึงนะคะ แล้วกุ้งจะได้แห้งเร็วนะคะ
ค่ะ ทีนี้นะคะ
ช่วยดูด้วยนะคะ
ในการตากแดดนะคะ เราต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะคะ
คือง่ายๆเลยค่ะ เราไปสังเกตดูว่าถ้าเราจับดูกุ้งแบบนี้นะคะ กุ้งจะมีเปลือกแบบหลุดออกมาค่ะ
ค่ะ
ก็คือขั้นตอนนี้ก็คือเริ่มเก็บได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปตากแดดค่ะ
ค่ะ
และในการตากแดดนะคะ แล้วก็มีคนมาคอยเฝ้านะคะ เผื่อมีแมวจะมาขโมยนะคะ แล้วก็คอยไล่แมลงวันด้วยนะคะ เพราะว่าการ แปรรูปอาหารของเราเราต้อง aseptic technique นิดนึงค่ะ ค่ะนี่นะคะก็คือกุ้งที่เราตากแดดแล้วนะคะ ไหนลองคุณวราพรลองจับดูสิคะถ้ามันได้ที่แล้วจะเป็นยังไงคะ
สำหรับกุ้งที่ได้ที่นะคะ เราจับดูก็ เปลือกจะหลุดออกนะคะ ก็คือขั้นตอนนี้ก็คือได้แล้วนะคะ
ค่ะ แล้วเราทำยังไงต่อคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่ากุ้งเรามีจำนวนเยอะนะคะ แบบเราก็จะเอามา เอาเปลือกออกอะค่ะ ก็ถ้ามีจำนวนเยอะนะคะ เราก็จะใส่ผ้าขาวบางก่อนนะคะแล้วก็
ค่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอาใส่เลยนะคะ แล้วเราก็จะทุบเบาๆนะคะ เพื่อให้เปลือกมันหลุดออกนะคะ คือถ้าเกิดทุบแรงนะคะ เนื้อของกุ้งนะคะ อาจจะเละแล้วมันจะไม่สวยนะคะ
ค่ะ
คือพอ ให้เปลือกมันหลุดออกนะคะค่ะก็จะเปิดมาดูนะคะคุณดวง ก็กุ้งก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะก็คือเปลือกที่เบานะคะมันก็จะหลุดออกไปแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วเราทำยังไงกันต่อคะ
ค่ะ เราก็จะนำมาใส่กระด้งนะคะแล้วก็นำไป ฝัดเปลือกออกให้หมดนะคะ
ค่ะเดี๋ยวขอลองทำดูนะคะ
โอเคค่ะโอเค
ทำไงคะ
คล้ายๆกับการฝัดข้าวอะค่ะ
อย่างนี้ไหมคะ
ใช่
งั้นค่ะนี่นะคะก็จะเป็นกุ้งแห้งอบสมุนไพรที่เราได้นะคะแล้วเราจะเอาไปทำไงต่อคะ
ค่ะคือจริงๆเนี่ยนะคะคือทางเรานะคะก็จะมี
ค่ะ
กลุ่มแม่บ้านนะคะที่เขาทำอยู่เขาก็จะทำการแปรรูปในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือสร้างรายได้ในกลุ่มแล้วก็จะส่งสินค้าไปยังต่างจังหวัดแล้วก็ ก็จะส่งไปต่างประเทศอีกส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะดีจังเลยงั้นขอชิมดูก่อนนะคะ
ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ ก็มันก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของสมุนไพรนะคะแล้วก็จะได้กลิ่นใบเตย นิดนึงนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณวราพรนะคะที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะก็สามารถนำไปลองทำที่บ้านกันได้ง่ายๆนะคะด้วยอุปกรณ์ที่มีภายในบ้านค่ะซึ่ง หากคุณผู้ชมสนใจนะคะก็สามารถกดติดตามแฟนเพจของเราได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และหากว่าคลิปนี้นะคะโดนใจคุณผู้ชมนะคะมียอดวิวถึง 100,000 นะคะเราก็จะกลับมาพบกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ